โรงเรียนบางตะบูนวิทยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี เปิดทำการสอนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่ตำบลบางตะบูน อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบสี่ คน โรงเรียนบางตะบูนวิทยา มีการบริหารงานตามบทบาทภารกิจของสถานศึกษา ในด้านผู้เรียนเป็นสุข ซึ่งมีนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอน สอดคล้องกับการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ โดยใช้หลักตะบูนโมเดล เป็นรูปแบบวิธีการบริหารจัดการภายในโรงเรียน ด้านผู้เรียนเป็นสุข โรงเรียนได้มีการส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง จากการดูแลการรับประทานอาหารกลางวัน ควบคู่กับการออกกำลังกาย ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน การเต้นบาสโลปในช่วงเช้าของทุกวัน ด้านโรงเรียนเป็นสุข โรงเรียนมีแผนการดำเนินงานที่ส่งเสริมให้เกิดการจัดการเรียนการสอน ที่ให้นักเรียนมีความสุขในการเรียน ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และปัญญา เช่น การจัดงานตะบูนยิ้ม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การบูรณาการความรู้ในวิชาต่างๆ เข้ากับบริบทของโรงเรียน เกิดเป็นหลักสูตรบูรณาการผูกรักมัดย้อม ด้านสภาพแวดล้อมเป็นสุข โรงเรียนมีมาตรการและดำเนินงานในการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ การพนัน และสิ่งเสพติดในโรงเรียนอย่างเข้มงวด มีการดูแลสุขภาพอนามัยของบุคลากรในโรงเรียนและนักเรียน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา มีการจำหน่ายอาหารที่มีประโยชน์ ดูแลการจัดการขยะ ดูแลบรรยากาศในโรงเรียน สภาพแวดล้อม ด้านครอบครัวเป็นสุข โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง เด็ก และครู เช่น กีฬาสานสัมพันธ์บางตะบูนเกม การเป็นวิทยากรท้องถิ่น เป็นคณะกรรมการสถานศึกษา อีกทั้งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์ของโรงเรียน ด้านชุมชนเป็นสุข โรงเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกับชุมชนอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งชุมชนยังมีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการเรียนรู้ เช่น การถ่ายทอดภูมิปัญญาชาวบ้านให้แก่นักเรียน จากวิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนจึงมีแนวคิดในการจัดทำตะบูนโมเดล ผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ ใช้เป็นแนวทางในการบริหาร และเป็นการขับเคลื่อนโรงเรียนสุขภาวะ ตะบูนโมเดล T Teamwork หมายถึงการทำงานเป็นทีม A Analysis หมายถึงการวิเคราะห์ B Balance หมายถึงความสมดุล O Organic หมายถึงธรรมชาติ O Organization หมายถึงการจัดการองค์กร และ N Network หมายถึงการสร้างเครือข่าย จากการขับเคลื่อนตะบูนโมเดล นำไปสู่หลักสูตรบูรณาการ ผูกรัก มัดย้อม
โรงเรียนบางตะบูนวิทยา ตั้งอยู่ในเขตบางตะบูน ซึ่งติดอยู่กับทะเล ที่นี่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ป่าไม้ชายเลน ไม่ว่าจะเป็นโรงแดง แสม ตะบูน โกงกาง เมื่อพูดถึงโกงกางก็จะต้องนึกถึงถ่านโกงกาง ที่นี่จึงมีอาชีพเผาถ่านเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่อยู่คู่กับชุมชนมาอย่างยาวนาน และนี่แหละที่เป็นบ่อเกิดของเรา ผูกรัก มัดย้อม การทำชิ้นงานผูกรักมัดย้อม มีการบูรณาการ แปด กลุ่มสาระในทุกระดับชั้น ตั้งแต่ ม หนึ่ง ถึง ม หก โดยเราจะได้เรียนเนื้อหาในการปูพื้นฐานความรู้ต่างๆ ก่อนจะนำไปสู่กระบวนการการเรียนรู้ที่มาต่อยอดเพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมนั่นเองค่ะ ในระดับชั้น ม หนึ่ง ตะบูนบานบ้านเรา เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อม รวมถึงวิถีชีวิตและสภาพแวดล้อมของชุมชน ในหน่วยการเรียนรู้นี้ เราจะเดินทางไปยังสถานที่ที่สามารถบอกได้ถึงความเป็นมาของผ้ามัดย้อม ที่นั่นเราจะได้รับความรู้จากครูภูมิปัญญา ที่จะคอยเล่าเรื่องราวและข้อมูลความรู้ต่างๆ ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจได้อย่างถ่องแท้เลยทีเดียวค่ะ ในระดับชั้นม สอง เข้าใจสรรพคุณ เราจะได้ศึกษาเกี่ยวกับประโยชน์ของพืชป่าไม้ชายเลนชนิดต่างๆ จะได้รู้จักกับพืชป่าชายเลนที่เราจะนำมาเป็นส่วนหนึ่งของผ้ามัดย้อม ในหน่วยการเรียนรู้นี้ ผู้ที่จะให้ความรู้แก่เรา คือคนในชุมชนที่มีความรู้และประสบการณ์มากมาย ที่จะมาถ่ายทอดความรู้ให้แก่พวกเราค่ะ ระดับชั้นม สาม สมดุลระบบนิเวศ ในระดับชั้นนี้เราจะได้เรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลน เพื่อที่เราจะได้ตระหนักถึงคุณค่า และความสำคัญของพืชป่าไม้ชายเลน ที่นอกจากจะให้ประโยชน์แก่เราชาวมนุษย์แล้ว พืชป่าไม้ชายเลน ยังเป็นสิ่งสำคัญต่อเพื่อนร่วมโลกของเราอีกด้วย รู้ไหมคะว่าในหน่วยการเรียนรู้นี้ ห้องเรียนของเรานั้นไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ ซึ่งก็คือป่าชายเลนหลังโรงเรียนของเรานั่นเอง ที่นี่เด็กก็จะได้เรียนรู้ได้สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมจริง Learning happens everywhere, not just in the classroom.
ระดับชั้น ม สี่ วิเศษผลิตภัณฑ์ ม สี่ จะเป็นการเน้นการเรียนรู้ควบคู่กับการทดลอง เพื่อหาคำตอบด้วยตนเองว่า อะไรที่เป็นตัวแปรสำคัญในการต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการ เพื่อให้เราได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากขึ้น ระดับชั้นม ห้า รังสรรค์มัดย้อม จะเป็นเรื่องราวของการออกแบบสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ การเพิ่มมูลค่าและความน่าสนใจพร้อมสู่ตลาด มีการออกแบบลวดลายผ้ามัดย้อม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคล ระดับชั้นม หก พร้อมสู่ร้านรัก มาถึงหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายของนักเรียนระดับชั้นม หก จะได้เรียนรู้ผ่านการตลาดแบบ สี่ พี ในการวางแผนส่งออกสินค้าสู่ตลาด ทั้งแบบร้านค้าในชุมชน ร้านค้าในท้องถิ่น และสื่อออนไลน์ ดังนั้น product ของเราไม่ได้เป็นเพียง product ที่สร้างขึ้นมาเพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ยังเป็น product ที่ถูกบรรจุไปด้วยเรื่องราวองค์ความรู้ทั้งหมด ที่เราได้ทำการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงระดับชั้นม หก เลยค่ะ
จากสังคมเล็กๆ สู่การเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ บางตะบูนวิทยา